สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับ การเก็บข้าวหุงสุกนี่แหละครับ เรามีข้อมูลเคล็ดลับต่างๆ ที่รวบรวมมาเยอะเลย เป้าหมายก็คือเอ่อกลั่งเอาวิธีที่ดีที่สุด ปลอดภัยทำได้จริง ใช่ครับ เอาไว้จัดการกับข้าวที่เหลือ ให้มั่นใจ ไม่ว่าจะเก็บแบบไหน มีตู้เย็นไม่มี หรือแม้แต่ตอนเดินทาง ปัญหามันคลาสสิกเนอะ ข้าวเหลือที่ไรก็คิดแล้วว่าจะเก็บยังไงไม่ให้เอ่อไม่ให้ท้องเสียหรือต้องทิ้งไปเปล่าๆ วันนี้เรามาดูหลักการกันให้ชัดๆเลยดีกว่าครับ จะได้เข้าใจแล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้ เอาละครับ เริ่มกันที่ step แรกเลย หลังจากเราหุงข้าวเสร็จใหม่ๆ ร้อนๆเลยเนี่ย ต้องทำอะไรก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ หลายคนอาจจะรีบปิดฝาหม้อ หรือตักใส่กล่องทันที จริงๆ แล้วเนี่ยควรจะต้องรอให้ข้าวคลายร้อนลงก่อนนะคะ
อ่า ต้องรอให้เย็นลงก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเรารีบปิดฝา หรือเก็บตอนที่ยังร้อนๆ จัดๆ เนี่ย มันจะเหมือนอบไอน้ำไว้ข้างในเลยค่ะ ความร้อนกับความชื้นสูงสูงแบบนั้นเอ่อมันเป็นสภาวะที่แบคทีเรียชอบมากๆ ค่ะ มันจะโตเร็ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องปล่อยให้ไอร้อนมันระบายออกไปก่อน
ค่ะ ควรจะเกลี่ยข้าวในจานกว้างๆ หรือภาชนะเปิดโล่งสักแป๊บหนึ่งให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิ ลดความชื้นส่วนเกิน ยิ่งเราทำขั้นตอนนี้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งลดเวลาที่ข้าวอยู่ในช่วงอุณหภูมิอันตรายได้เร็วเท่านั้นค่ะ
โอเคครับ พอข้าวเริ่มอุ่นๆ ไม่ร้อนจัดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บ อันนี้เน้นเลยว่าต้องใส่ภาชนะที่ปิดสนิทใช่ไหมครับ พวกกล่องพลาสติก กล่องแก้ว หรือว่าถุงซิปล็อก
ใช่เลยค่ะ การปิดให้สนิทนี้สำคัญมากนะคะ ไม่ใช่แค่ป้องกันอากาศเข้า หรือกันกลิ่นในตู้เย็นปนนะคะ แต่มันยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นของเมล็ดข้าวไว้ด้วยค่ะ ไม่ให้มันแห้งแข็งเวลาเราเอาไปเก็บ
เหมือนเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมเล็กๆ ในกล่องเก็บข้าวเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ควบคุมให้มันพอดีพอดี
ทีนี้พอพูดถึงการเก็บ ตัวเลือกยอดฮิตก็มีตู้เย็นช่องธรรมดากับช่องแช่แข็ง อันนี้มันต่างกันยังไงบ้างครับ ประสิทธิภาพ ระยะเวลา
อืม ถ้าเป็นตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า องศาเซลเซียส มันก็จะช่วยชะลอการเติบโตของแบคทีเรียได้ดีระดับหนึ่งค่ะ เก็บได้ประมาณเอ่อสามถึงห้า วันถ้าเราเก็บถูกวิธีนะคะ
สามถึงห้า วันก็โอเคเลยนะครับสำหรับทานไม่กี่มื้อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าต้องการเก็บนานกว่านั้นแบบเป็นเดือนๆเนี่ย ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซคือคำตอบเลยค่ะ เพราะอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง มันจะไปหยุดการทำงานของแบคทีเรีย แล้วก็พวกเอนไซม์ต่างๆ ได้เกือบจะสมบูรณ์เลย
โห เก็บได้นานขนาดไหนครับเนี่ย
อาจจะถึง หก เดือนเลยนะคะ จะเก็บดีๆ แค่ต้องเลือกภาชนะที่มันทนความเย็นจัดได้ดีหน่อย แล้วก็เอ่อแนะนำให้เขียนวันที่เริ่มเก็บไว้ด้วย
อ๋อใช่ใช่จะได้รู้ว่าควรเอาออกมากินเมื่อไหร่
ค่ะ จะได้ไม่ลืม
เหมือนหยุดเวลาให้ข้าวเลยนะ การแช่แข็งนี้ แล้วตอนจะเอาออกมาทานล่ะครับ ต้องอุ่นยังไง
การอุ่นสำคัญมากค่ะ ต้องอุ่นให้ร้อนจัดให้ทั่วถึงทุกครั้งนะคะ ไม่ใช่แค่อุ่นๆพอให้หายเย็น
ต้องร้อนจัดเลย
ค่ะ ความร้อนสูงๆเนี่ยจะช่วยกำจัดแบคทีเรียที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ หรือว่าอาจจะค่อยๆ โตตอนอยู่ในตู้เย็นได้ มีเคล็ดลับนิดหน่อยคือ อาจจะพรมน้ำลงไปนิดนึง หรือวางผ้าชุบน้ำหมาดๆคลุมตอนอุ่นในไมโครเวฟก็ได้ค่ะ ช่วยให้ข้าวมันนุ่มขึ้นไม่แข็งกระด้าง
น่าสนใจครับ เติมน้ำนิดหน่อย โอเค แล้วมีจุดไหนที่แบบว่าต้องระวังเป็นพิเศษสุดๆ เลยไหมครับ ในกระบวนการทั้งหมดนี้
มีค่ะ จุดที่เน้นย้ำมากๆเลยนะคะ ถือเป็นหัวใจของความปลอดภัยเลย ก็คือห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ ห้ามทิ้งข้าวหุงสุกไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกิน สอง ชั่วโมง
สอง ชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ค่ะ หลังจาก สอง ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย แบคทีเรียบางชนิดที่มันอาจจะปนเปื้อนมาในข้าว แล้วก็ทนความร้อนตอนหุงได้เนี่ย มันจะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวนเร็วมาก แล้วที่น่ากลัวคือบางชนิดมันสร้างสารพิษหรือท็อกซิน ที่ทนความร้อนได้ด้วยนะคะ
หมายความว่าถึงเอาไปอุ่นให้ร้อนจัดสารพิษก็ยังอยู่
ถูกต้องค่ะ สารพิษพวกนี้มันทำลายด้วยความร้อนปกติไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นกฎ สอง ชั่วโมงนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ ต้องรีบทำให้เย็นแล้วรีบเก็บ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสเลยนะครับ กฎ สอง ชั่วโมงต้องจำให้ขึ้นใจเลย มีเคล็ดลับอื่นๆเสริมอีกไหมครับทำให้การเก็บข้าวมัน perfect ขึ้น
อืม มีค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แนะนำว่าพอข้าวเริ่มอุ่นๆแล้วเนี่ย ให้แบ่งใส่ภาชนะเล็กๆ พอดีสำหรับทานแต่ละมื้อไปเลยตั้งแต่แรก
อ๋อ แบ่งเป็น portion ไว้เลย
ใช่ค่ะ มันสะดวกตอนจะอุ่นทาน แล้วก็ช่วยลดการที่เราต้องไปเปิดเปิดปิดปิดภาชนะใหญ่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ลดโอกาสปนเปื้อนไปในตัว แถมยังทำให้ข้าวเย็นตัวเร็วขึ้นด้วย
เขาท่าเลยครับ
อีกอย่างคือคุณภาพข้าวตอนหุงก็มีผลนะคะ ถ้าเราหุงข้าวได้แบบเมล็ดสวยไม่แฉะเกินไป มันก็จะเก็บได้ดีกว่าข้าวที่อาจจะแฉะแฉะหรือเริ่มเละนิดๆค่ะ
คุณภาพตั้งต้นก็สำคัญ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนที่สุดก่อนจะทานทุกครั้งนะคะ ใช้ตาดูจมูกดมมือสัมผัสเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าสีมันแปลกๆ ดูคล้ำๆ หรือดมแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวๆ บูดๆ หรือจับแล้วมันเป็นเมือกๆ ลื่นๆ
ทิ้งเลย
ทิ้งสถานเดียวเลยค่ะ อย่าเสียดายเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ชัดเจนครับ แล้วเอ่อสมมติว่าบางคนอาจจะไม่มีตู้เย็น หรืออาจจะเดินทางบ่อยๆ ไม่สะดวกเก็บแบบแช่เย็นแช่แข็ง อันนี้พอจะมีคำแนะนำไหมครับ
อืม กรณีนั้นนะคะ หลักการที่ดีที่สุดเลยก็คือพยายามหุงแต่พอดีทานค่ะ พยายามอย่าให้มีข้าวเหลือ หรือถ้าเหลือก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
คือเลี่ยงการเก็บไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะการเก็บข้าวสุกไว้นอกตู้เย็นในสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ย มันเสี่ยงสูงมากๆค่ะ แบคทีเรียโตเร็วมาก การวางแผนหุงให้พอดีกับที่จะทานในมื้อนั้นๆ หรือวันนั้นๆ ก็เลยเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เรามีเนาะ
ฟังดูแล้วการจัดการข้าวเหลือเก็บนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องใหญ่กว่านั้นด้วย คือเรื่องการจัดการทรัพยากรในครัวเรือน แล้วก็เอ่อการลดขยะอาหารหรือ food waste ด้วยค่ะ การที่เรามีความรู้รู้วิธีเก็บรักษาที่ถูกต้องเนี่ย มันก็ช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากอาหารที่เราอุตส่าห์หุงหามาได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องทิ้งไปเปล่า
ลดฟู้ดเวสต์ไปในตัว
ๆ ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการบริหารจัดการอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แบบฉลาดฉลาด
งั้นเรามาสรุปขั้นตอนสำคัญกันอีกทีนะครับ จะได้จำกันได้แม่นๆ หนึ่ง คือพอหุงเสร็จ รอให้เย็นลงเร็วที่สุด อาจจะเกลี่ยเกลี่ยช่วย สอง คือเก็บในภาชนะที่ปิดสนิทจริงๆ สาม คือต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นหรือช่องแช่แข็ง ภายใน สอง ชั่วโมงหลังหุงเสร็จ สี่ คือเวลาจะทานต้องอุ่นให้ร้อนจัด ร้อนทั่วถึงเสมอ
ค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการตรวจสอบสภาพข้าว ทั้งสี กลิ่น ลักษณะก่อนทานทุกครั้งค่ะ เป็นด่านสุดท้ายเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
ครับผม ครบถ้วนเลยทีเดียว ก็น่าสนใจนะครับว่าแค่เรื่องการเก็บข้าวเนี่ย พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของการถนอมอาหารแบบนี้แล้ว มันอาจจะทำให้เรามองเอ่อการเตรียมอาหารหรือการจัดการวัตถุดิบอื่น ๆ ในครัวเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ
จริงค่ะ อาจจะทำให้เราวางแผนการทำอาหารได้ดีขึ้นด้วยซ้ำ
ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ว่าจะปรับใช้ยังไงในครัวของแต่ละคนได้บ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ